สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก WitchAimTarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องของแม่มดนะคะ จะใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ในช่วงสิงหาคมนะคะ จะเป็นเดือนที่ช่องของแม่มดครบรอบ สอง ปี แม่มดก็จัดโปรเพื่อเป็นการขอบคุณลูกเพจลูกดวงนะคะ ดูดวงแบบพิมพ์ตอบ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ และดูดวงแบบโทร สี่สิบ นาที สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แม่มดจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ที่หน้าจอ สามารถที่จะสแกนนะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะ โปรนี้จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ในช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดจัดทำคลิปนะคะ ด้วยใจปรารถนาดี อยากให้คุณเลือกที่จะเก็บเกี่ยวเอาเรื่องราวที่ดีจากคลิปไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณนะคะ อย่าลืมว่าการอ่านนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ และแม่มดขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านวันนี้นะคะ สามสำรับนะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องเลือกกองใดกองหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเปิด Love Message Oracle ก่อนนะคะ เพื่อดูข้อความรักที่คุณและเขานะคะ อยากบอกกันและกัน แม่มดจะเปิดฝั่งละสามใบนะคะ ในฝั่งของตัวคุณนะคะ You are my dreams come true คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ Every time my phone rings I hope it's you ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดัง ฉันหวังว่าจะเป็นคุณ The more I know you the more I realize how much I love you ยิ่งฉันได้รู้จักคุณมากขึ้นเท่าใด ฉันก็ยิ่งรู้ว่าฉันรักคุณมากขึ้นเท่านั้น ประโยคบอกรักที่คุณอยากบอกกับตัวเขานะคะ ทีนี้ในฝั่งของตัวเขานะคะ No one know how much I cried that day ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหน I wish I could take my words back ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันกลับคืนมาได้ แสดงว่าคู่นี้นะคะ มีปัญหากันแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเสียใจนะคะ ที่พูดคำพูดที่ไม่ดีกับตัวคุณไปนะคะ ใบสุดท้าย Deep down you have already know the truth ลึกๆแล้วคุณรู้ความจริงดี แม่มดมองว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะมีปัญหากันนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็เสียใจนะคะ ที่ได้ทำผิดพลาดไปกับตัวคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวคุณบ้างนะคะ ว่าพลังงานและความรู้สึกของตัวคุณในช่วงครึ่งหลังนะคะ สิงหาคมจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะคะ Six of Pentacles ค่ะ Ten of Wands Ten of Cups Death ค่ะ Ace of Wands นะคะ The Lover ค่ะ Queen of Cups Two of Swords นะคะ Judgment ค่ะ ใบสุดท้ายได้ Six of Swords นะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Six of Pentacles นะคะ แม่มดมองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อให้คนรักของคุณมีความสุขนะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันหนักแล้วก็เหนื่อย คุณพยายามที่จะประคับประคองมันไปนะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้รูปแบบความสัมพันธ์นี้มันมีความสุขกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องการให้รูปแบบความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนกับช่วงใหม่ๆนะคะ ที่คุณได้เคยพบและเจอกันนะคะ แล้วก็แม่มดมองว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็มีปัญหากันกับคู่ของตัวคุณนะคะ คุณพยายามที่จะหาหนทางในการแก้ปัญหานะคะ พยายามที่จะ คิดวิธีการต่างๆนะคะ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันกลับมามีความรู้สึกที่ดึงดูดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจดูแลคนรักด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ พร้อมที่จะดูแลใส่ใจเขาถึงแม้ว่าเขาจะปิดกั้นอะไรบางอย่างกับตัวคุณ แต่คุณยังคงเป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่อย่างมากนะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจเศร้าใจไปบ้างนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงมันจะ เป็นรูปแบบที่ทำให้คุณไม่มั่นใจนะคะ หรือเป็นรูปแบบที่ทำให้คุณรู้สึกลังเล แต่คุณก็ยังคงไม่ปล่อยมือนะคะ ยังคงใช้ความพยายามอย่างมากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่มดมองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่ให้โอกาสคนรักอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ แต่คุณก็รู้นะคะว่าถ้าหากว่าคุณใช้ความพยายามแล้ว ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะกลับมา มีแรงดึงดูด มีความสุข และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของตัวคุณนะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูพลังงานในฝั่งของตัวเขานะคะ The Star ค่ะ Queen of Cups นะคะ Knight of Cups ค่ะ Two of Swords เหมือนกันกับตัวคุณ The Lover เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ มีไพ่เหมือนกันออกมาแล้ว สาม ใบนะคะ Five of Pentacles ค่ะ Ace of Wands เหมือนกัน สี่ ใบแล้วนะคะ Five of Swords Eight of Swords Page of Swords ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในฝั่งของตัวเขาไพ่ในตำแหน่งแรกได้ The Star นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการอยู่คนเดียวนะคะ อยากใช้เวลานี้อยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อพักผ่อนนะคะ เพื่อคิดแล้วก็ทบทวนปัญหาที่มันมีในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามองว่าช่วงนี้คุณอ่อนไหวกับความรักเป็นอย่างมากนะคะ เขามองว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างจะดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ พูดง่ายๆว่าเขารู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เขาพยายามปิดกั้นตัวเองจากคุณเหมือนที่แม่มดบอกนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณแสดงออกจนเขาอึดอัดนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกหึงหวงเขาก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่แบบคล้ายๆจะเจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่อัธยาศัยดี นิสัยดี คอยดูแล take care คนอื่นนะคะ บางครั้งคุณก็รู้สึกไม่พอใจที่เขาไปสนใจคนอื่นนะคะ มากกว่าที่จะสนใจตัวคุณนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับตัวคุณ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดึงดูดเขานะคะ ยังมีความรู้สึกปรารถนาเสน่หาให้กันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเหมือนเจ้าชู้นะคะ ชอบหวานไปบ้างนะคะ ชอบคุยชอบหยอกกับคนไปเรื่อยนะคะ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้เขามากกว่าในขณะที่ตัวเขานะคะ ก็ไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจกับตัวคุณมากนัก เขาอาจจะมีเรื่องปิดบังนะคะ มีเรื่องไม่พูดความจริงกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ เขานะคะอยากจะพูดคุยแล้วก็เคลียร์ใจอะไรบางอย่างกับตัวคุณนะคะหรือช่วงนี้เขาอาจจะทำนิสัยเหมือนเด็กน้อยก็ได้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเรียกร้องความสนใจจากตัวคุณทั้งๆที่คุณก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจแล้วก็สนใจเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะแม่มดมองว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์เขาคนนั้นของตัวคุณนะคะอาจจะมีนิสัยที่เหมือนคนเจ้าชู้นะคะแต่ความรักและความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณมันก็ยังคงมีอยู่นะคะแต่ช่วงนี้เขาอาจจะอยากที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดราม่ากับเขามากนะคะเขาอึดอัดกดดันนะคะเหมือนกับมีเรื่องปกปิดมีเรื่องที่ไม่พูดความจริงกับตัวคุณเขากลัวว่าถ้าเขาพูดหรือเขาบอกอะไรไปมากกว่านี้นะคะคุณก็จะทำให้เขาเป็นฝ่ายที่ผิดมากขึ้นนะคะช่วงนี้เขาอาจจะทำนิสัยเหมือนเด็กนะคะอาจจะทำตัวเหมือนแบบมีความลับอ่านยากนะคะหรือต้องการอะไรก็ไม่พูดไม่บอกกับตัวคุณตรงๆก็เป็นได้นะคะแม่มดมองว่าจริงๆแล้วนะคะมันไม่มีอะไรนะคะตัวคุณเองก็จิตใจดีพร้อมที่จะแบกรับปัญหาพร้อมที่จะเผชิญหน้าทุกอย่างแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะในขณะที่ในฝั่งของตัวเขานะคะอาจจะทำอะไรผิดมานะคะแต่ไม่กล้าที่จะพูดความจริงกับตัวคุณนะคะก็เลยพยายามที่จะหลบหน้านะคะหรือว่า พยายามที่จะไม่พูดอะไรตรงๆกับตัวคุณเพราะกลัวว่าคุณอาจจะรู้ในสิ่งที่เขาพยายามปกปิดแล้วก็เก็บซ่อนความผิดเอาไว้ก็เป็นได้นะคะนี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของตัวเขานะคะการอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะแต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนนะคะหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีแม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานนะคะเก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะแม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะอย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปนี้ไปใส่ใจนะคะเพราะมันเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะมันเป็นพลังงานโดยทั่วไปซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะให้เลือกที่จะใช้วิจารณญาณแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาแต่สิ่งที่ดีๆไปนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะช่วงนี้เสียงแม่มดอาจจะแปลกๆนะคะเพราะว่าแม่มดเสียงแหบนะคะก็ อาจจะฟังดูแล้วเพี้ยนๆไปบ้างนะคะแต่ก็คือแม่มดต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าอยู่ดีๆเสียงก็เป็นแบบนี้เองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะและขอบคุณสำหรับการรับชมพบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ